กอ กอดึงสับได้เยอะมากเลยไผ่เลี้ยงทองสีหวานจ้า อรุณสวัสดิ์ยายแอม
จ้าโอ้ยมาถึงของนั้นเลย
นี่ทุกคนทางติดติดถนนนี่เอาออกให้หมดเลยให้เหลือไม่กี่ ลำ นี่ฟรืบ แอมมาสับหน่อไม้วะสัน
จ้า
ฝืนมึงทาสับแล้วเดี๋ย หันดากให้กันมาดิ
โอ้ หลับหน่อไม้จ้า หน่อไม้
ใส่น้องใหม่โชว์กันนะยาย
ฮะ
น้องใหม่โชว์กันนะ ผุดบักหลายหนึ่ง นี่ร่องรอยการสับนะทุกคนกอนี้ยังไม่ค่อยออกเพราะว่ามันเพิ่งฟื้น นี่มาดูกอที่สับ ว้าว หน่อไม้สารพัดอันนี้ยาวเกินแล้วก็สับออก พูดนะเห็นนะ
หน่อไม้สวยๆจ้า
สุดยอด
เวิงคนแต่งตัวสับหน่อไม้
สวยเหมือนคนสับสวยเหมือนเจ้าของเลย
โบราณ โบราณชิบหาย
ธรรมดาแหละบันเท่ากับไซสินนั่นแหละ ผู้ใส่กับไฟผ่าตะลุงไม่ค่อยเห็นแล้ว นี่อย่างนี้ก็ต้องเอาออกนะจ๊ะนี่กอใหญ่เราจะไม่ให้มันเป็นลำ เพราะว่ามันอยู่ติดถนน ให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ต่อให้มันไม่อยู่ติดถนนก็อย่าให้มันหลายต้นเพราะมันจะไม่ค่อยออกหน่อจ้าเงี้ยวๆกะสับเอาเลย ถ้าซับน้องใหม่นะปุ่นนะ ปึ๊บ สุดยอด เอาไปเฮ็ดหยังก่อ
เอาไปต้มไว้
เอาไปต้มไว้ ไว้ทาแกงไว้ทาพัดไว้ทาซุป สารพัดหมกขัวอ้อมอู
เอาสิ
เอาสับเลย สับเลย
อันตั้งที่
เอาเลยไม่ต้องเหลือไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเง่าแล้ว นี่ก้อนนี้บักหลายหนึ่ง นี่ยังสี่ก็เอาออกเลย นี่ นี่ได้หลายนอดอก
ฝุ่นอยู่ทางเส้นเข้าไปในเบิ่ง